กลับมาอีกครั้งกับคลิปของนัดไปกับชาย Channel ค่ะ วันนี้นะคะก็พามาชมสำหรับสวนหมากนะคะ แปลงเพาะหมากที่เราเพาะไว้นะคะ ฤดูกาลใหม่แล้วค่ะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มที่จะตกแล้วนะคะ ใครที่อยากจะได้ในส่วนของต้นหมากเตี้ยไปปลูกนะคะ ปีนี้เพาะไว้เยอะพอสำหรับความต้องการอย่างแน่นอนค่ะ
ต้นสวยอวบแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ สาม ปีก็เริ่มที่จะติดผลแล้วนะคะ สามารถที่จะ สั่งซื้อได้นะคะ
ช่วงนี้หลายพื้นที่ก็ค่อนข้างที่จะเริ่มฝนตกชุกกันแล้วใช่ไหมคะ ความชื้นในดินก็มีมากๆแล้ว เหมาะสำหรับการปลูกหมากอย่างมากๆเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหาพืชในการปลูกช่วงนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะสำหรับหมากเตี้ยของเรา หมากเตี้ยของเราปลูกครั้งเดียวนะคะ เก็บเกี่ยวได้ยาวนานมากๆเลยค่ะ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี สี่สิบ ปีก็มีนะคะสำหรับต้นที่แข็งแรงสมบูรณ์ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลนะคะ ปลูกหมากปลูกกันง่ายๆเลยค่ะ
เออนี่ไง
ปลูกง่ายมากๆเลยนะคะ ใครที่มีพื้นที่แล้วก็ขุดหลุมค่ะ เพียงเล็กน้อย ความห่างของแต่ละหลุมก็อยู่ที่ สองคูณสอง เมตรนั่นเองค่ะ ใครที่มีสำหรับในส่วนของปุ๋ยคอกก็สามารถที่จะรองก้นหลุมได้นะคะ นำปุ๋ยคอกมารองก้นหลุมเพียงเล็กน้อยค่ะ หลังจากนั้นก็นำต้นหมากวางลงค่ะ แล้วก็กลบให้มิดนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ในการเติมปุ๋ยแต่ละเดือนก็สามารถที่จะทำได้นะคะ หนึ่งถึงสอง เดือนก็สามารถที่จะเติมปุ๋ยได้นะคะ ใครที่ใช้ในส่วนของปุ๋ยคอกนะคะ แนะนำให้ถ้าเป็นปุ๋ยขี้ไก่ก็แนะนำให้หมักเล็กน้อยนะคะ หมักข้ามปีกันก่อนก็ได้ค่ะ สำหรับการใช้ปุ๋ย หรือใครที่ใช้ในส่วนของปุ๋ยเคมีก็สามารถที่จะใช้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรเสมอ สูตร สิบห้า หรือว่า สิบหก ก็ได้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะปลูกและดูแลง่ายค่ะ โรคในหมากก็ค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยค่ะ ไม่ค่อยพบนะคะ ที่พบก็จะมีในส่วนของเพลี้ยต่างๆนี้นะคะ แต่ก็ไม่ค่อยพบค่ะ ใครที่ปลูกแล้วกังวลนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้นะคะ ปลูกครั้งเดียวคุ้มค่าต่อการปลูกอย่างแน่นอนค่ะ หมากสามารถขายในส่วนของหมากอ่อน หมากแก่ หมากสุกได้อีกด้วยค่ะ หมากอ่อนจะใช้ในศาสนพิธีต่างๆ แล้วก็นิยมนำไปเคี้ยวหมากได้อีกด้วยค่ะ ส่วนหมากสุก หมากแก่ก็สามารถที่จะนำไปทำหมากแห้งได้ด้วยค่ะ นำไปทำหมากแห้งเข้าในส่วนของอุตสาหกรรมต่างๆได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนำไปทำสีทาบ้าน สีรถยนต์ต่างๆได้อีกด้วยนะคะ เหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่อยากจะปลูก ปลูกแล้วนะคะ ระหว่างรอผลผลิต เพราะว่าหมากนี่ก็ค่อนข้างใช้เวลานะคะ ปลูก สามถึงห้า ปีถึงจะได้รับผลผลิตนั่นเองค่ะ ระหว่างนี้เราสามารถที่จะปลูกพืชระยะสั้น ปลูกผักสวนครัวต่างๆ เพื่อที่จะเป็นร่มเงาให้กับหมากได้ด้วยค่ะในช่วงแรก ไม่ว่าจะเป็นข่าตะไคร้ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือนี่ก็สามารถที่จะลงปลูกได้นั่นเองค่ะ เหมาะมากๆเลยนะคะ หรือจะเป็นต้นกล้วยก็สามารถที่จะปลูกเป็นร่มเงาให้กับหมากได้เป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวค่ะ ระหว่างนี้ก็เราก็จะได้ในส่วนของ พืชต่างๆ ไว้รับประทานก่อนที่จะได้ผลผลิตในส่วนของหมากนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของกาบหมากนะคะ ก็ยังมีประโยชน์อีกด้วยค่ะ สามารถที่จะนำไปทำในส่วนของจานช้อนต่างๆได้อีกด้วยนะคะ ต้องบอกว่าปลูกครั้งเดียวคุ้มค่าอย่างมากๆเลยค่ะ ใช้ได้กันทุกส่วนกันเลยทีเดียวค่ะ